เอฟ ซี บอกว่าน้องสอนอยากขอขึ้นไลฟ์ด้วย
โอ้โห โอ้ยควัน
ว่า
กระต่ายน้อย กระต่ายน้อยโอ้ยโอ้ยโอเคโอเค
ความรู้สึกได้เป็นความรู้สึกได้คือไลฟ์วันนั้นหนูก็ยังแบบแอบดูดูเขานิดนึงเลยบางทีเขาจะพูดแบบแบบเอ่อ แอลแอลเชิงอะไรที่แบบมันเหมือนว่าเรายังเป็นแฟนกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า เออคุยให้ชัดนะที่วันนี้ขึ้นไลฟ์เราขึ้นไลฟ์ในฐานะ
โอ้ฉันอาตีตีตี โอเค โอ้ย
ไม่ใช่ค่ะตัวหนูว่าตัวหนูว่ามั่นใจในว่าหนูคิดอะไรกับน้องยังไงในช่วงที่เราเลิกกันแล้วก็คือเลิกกันเป็นพี่น้องก็เป็นพี่น้อง
จุ๊บ อ้าย
กลัวคนที่จิ้นอะพยายามจะจิ้นเราหรือคนที่ยังรักทั้งน้องและหนูว่าเขาจะเข้าใจมองว่าอ๋อที่ที่ทำเป็นเลิกกัน
ดิ้ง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 
กลับมาคุยกันอีกแล้วรักๆเล่นๆ
เร็วๆอ่าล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 า
หนูล้อเล่นได้ทุกเรื่องเลยแต่เรื่องความรู้สึกหนูไม่อนุญาตให้ใครล้อเล่น
What อ้าว
เออเนาะทำไมเราเลิกพอเราอยู่ตรงนี้เนาะมันเป็นเรื่องจริงเนาะคือเราทำอะไรคนก็คิดเป็นคอนเทนต์
โอ้ยพี่แป้งระวัง
ช่วงที่เลิกกันก็ทำเป็นคอนเทนต์ไปคบกับน้องคนนั้นแล้วก็เลิกไปแล้วได้กลับมาคบกันอีกอะไรเงี้ยคนก็จะมองแบบนั้นเออไม่มีกระแสเรื่องอื่นแล้วสิก็เลยต้องมาสร้างกระแสเรื่องรักๆเลิกๆ
ดิ้ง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 
เพราะว่าแฟนของเราแต่ละคนก็แบบเด็กกว่าตลอดเลยกลัวจะโดนเด็กซะด้วยสิไม่ใช่เด็ก
นั่นคือของเรา
ไม่ไม่กลัวค่ะ
โอ้นายสมุดฉัน
จัดการได้ก็คือรักอะหนูไม่ได้เผื่อใจนะรักใครหนูก็คบแต่ว่าถึงจุดหนึ่งอะหนูรู้สึกว่า หนูสามารถรับรู้ได้ว่าคนคนนี้เข้ามากับหนูด้วยจุดประสงค์อะไรหรือเป็นแบบไหนยังไง
อืม
แล้วก็คบกัน แล้วก็ดีเต็มที่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามาถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราให้ไปมันได้
มาปรับฟิลเตอร์ปรับจูน
เขาไม่ได้ให้คุณค่าอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ถอยได้ทันทีเลยนะครับก็เหมือนกับน้องที่แบบพอหนูเห็นภาพปุ๊บหนูส่งไปให้น้องแล้วก็อีกวันหนึ่งก็แยกกันเลยโม
แพรรี่คิดว่าระหว่างรักกับหลงมันมีผสมกันไหม
มีค่ะมันต้องมีทั้งคู่เพราะว่าความรักในแบบชาวบ้านอ่ะมันก็ต้องมีมี
ฮ่า
ความใคร่มันต้องมีค่ะถ้าความรักแบบไม่มีความหลงนั่นคือความเมตตาที่เราไม่ใช่เป็นความรัก เมตตาเราสงสาร
เออ
ความรักแบบไม่มีความหลงแต่ถ้าเมื่อไหร่
เออ
ในแบบที่มันเป็น
เออ
ยังไงก็ต้องมีความหลง
บายโอนิโค อะไรนะ กุ้งกับปลาหมึก อืมล้างไงล้างไม่เป็น ไอ้หยิบน้ำจาแบบมันตุบเป็ดจะไปอะ อ่าซีรีส์บาโอนิโคอยากได้นะ แต่ได้แค่แต่มีแค่นี้แหละ ที่ไปหามาจากร้านขายของเก่า เนี่ย เมื่อกี้โดน โดนโดนโดนเหรอ ขอโทษ เอ๊ะเอ๊ะ นี่ไอ้เอ้ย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 โอ้ แขนหลุดไปแล้วเออ นี่สภาพแขนมันขาเลยทำไมแขนมันเหมือนขายังวะ โอ้เรียบร้อยแขนหัก ไม่เป็นไรแค่นี้แหละ